ใครกำลังอยากได้คอนโดใหม่ในทำเลบางปะกง ใกล้ทางด่วน สอง เส้นทางตามการมาเลยค่ะ วันนี้เราจะไปลอง Living In กันที่โครงการ S Space Condo ในห้องแบบ One Bedroom ขนาดเริ่มต้น ยี่สิบแปดจุดหกสี่ ตารางเมตร จะน่าอยู่ขนาดไหนเนี่ย ไปชมกันได้เลย ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกับการใน Living In ค่ะ วันนี้นะคะ การจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาลองอยู่ดูบรรยากาศกันที่คอนโดใหม่ ใจกลางบางวัวค่ะอำเภอบางปะกง อยู่แถวแถวบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง ในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่โครงการ S Space Condo นั่นเองค่ะ ที่ S Space Condo นะคะ สูง แปด ชั้นแบ่งเป็น สอง อาคารค่ะ มีทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบหก ยูนิตนะคะ ที่นี่นะคะตกแต่งออกแบบสไตล์โมเดิร์นทันสมัย ดูดีไม่เหมือนใครในทำเลนี้แน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะเขาเน้นความเป็นส่วนตัวของผู้พักอาศัยเป็นหลักค่ะ ทุกห้องเนี่ยจะมีผนังเก็บเสียงอยู่กันได้สบายเลยค่ะ ที่นี่นะคะมีห้องแบบ one bedroom แล้วก็ two bedroom ค่ะ มีห้องทั้งหมด สี่ แบบนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ตั้งแต่ ยี่สิบแปดจุดหกสี่ ไปจนถึง ห้าสิบแปดจุดสี่ห้า ตารางเมตรเลยค่ะ ห้องเนี่ยก็ถือว่ากว้างกำลังพอดีสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ จะอยู่ หนึ่ง คนหรือ สอง คนแบบคู่รักหรือครอบครัวเล็กๆ สาม คนเนี่ยก็อยู่สบายเลยค่ะ และห้องที่การจะมา living in วันนี้นะคะ เป็นห้องแบบ one bedroom ค่ะ เป็นห้องเริ่มต้นของที่คอนโดนี้เลยค่ะ ขนาด ยี่สิบแปดจุดหกสี่ ตารางเมตรนะคะ ถ้าการมาอยู่จริงๆแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย ตามการมาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องนอนค่ะ คือบอกเลยนะว่าถ้าเพื่อนๆได้มาลองนอนเนี่ยหลับสบายแน่นอน เพราะที่คอนโดนี้นะคะ ดีไซน์ให้ผนังทุกห้องเนี่ยเก็บเสียง เพื่อความเป็นส่วนตัวของทุกคนค่ะ และเตียงที่การนอนนะคะ ก็เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุต ซึ่งทางคอนโดเนี่ยให้เตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้ามาค่ะ เรียกได้ว่าเป็น fully fitted นะคะ ถ้าเราตกแต่งเพิ่มเติมเป็นสไตล์เราอีกหน่อยเนี่ยลากกระเป๋าก็เข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ และอีกสิ่งนะคะที่การชอบนอกจากห้องเนี่ยที่กว้างกำลังพอดีก็คือหน้าต่างค่ะ หน้าต่างบานใหญ่นะคะทำให้เปิดรับลมรับแสงเข้ามาทำให้ห้องเนี่ยปลอดโปร่งโล่งสบายเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูห้องอื่นๆนะคะ ขอการเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวตามการเข้าไปดูกันที่ห้องน้ำเลยนะคะ อืม ชุดไหน ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็ขนาดกำลังพอดีไม่อึดอัดเลยค่ะ มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้มาอย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ แล้วเขาก็แถมอ่างล้างหน้ากระจกเงา โถสุขภัณฑ์ shower แล้วก็ราวตากผ้ามาด้วย เรียกได้ว่าจัดมาให้แบบครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวการขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ การแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวตามกันไป Living In กันต่อที่ห้องนั่งเล่นนะคะ และนี่นะคะก็คือ living area ค่ะ ที่ถ้ากลับเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเจอ living area เป็นอย่างแรกเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางทีวี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่ทางโครงการเนี่ยให้เรามาแบบ fully fitted เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ยังเหลือพื้นที่ให้เราวางโซฟา สองถึงสาม ที่นั่ง หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะวางโต๊ะกลางตามสไตล์เราจัดไปได้เลยค่ะ และที่ living area นะคะ ถึงจะไม่ได้อยู่ติดกับหน้าต่างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นไรเลยค่ะเพราะห้องก็ยังปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะคะ เพราะว่าที่คอนโดนี้นะคะ เขากั้นห้องด้วยกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะคะ ซึ่งทำให้แสงจากกระจกใหญ่ในห้องนอนเนี่ยยังสามารถส่องมาได้จนถึง living area เลยค่ะ ถัดออกมานะคะก็จะมีมุมที่เราสามารถวางโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ได้นะคะ ซึ่งจะทำเป็นโต๊ะทานข้าวหรือโต๊ะทำงานเป็นสองฟังก์ชันได้เลยนะ เนี่ยพูดถึงเรื่องกินแล้วอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าในห้องครัวของห้องนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง และห้องครัวนะคะก็มีขนาดกำลังพอดีเลยค่ะสำหรับอยู่คนเดียวหรือสองคนก็คืออยู่ได้สบายๆเลยค่ะและที่การชอบที่สุดนะคะคอนโดนี้นะให้เคาน์เตอร์ครัวมาแบบนี้เลยค่ะตรงนี้นะคะก็ยังเป็นเคาน์เตอร์วางของได้อีกเพียบเลยค่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากติดตั้งเตาไฟฟ้าเนี่ยตรงนี้ยังสามารถติดตั้งได้พร้อมกับฮูดดูดควันนะคะและข้างล่างนะคะก็จะมีช่องสำหรับวางไมโครเวฟค่ะถัดออกมานะคะก็จะมีมุมให้เราวางตู้เย็นได้แบบพอดีเลยค่ะแล้วก็ถัดไปจากครัวนะคะก็จะเจอกับระเบียงค่ะซึ่งถ้าใครนะคะจะทำอาหารที่มีกลิ่นหน่อยเนาะก็เปิดกระจกนะระบายอากาศได้เลยค่ะ Living in กันในห้องตัวอย่างมาแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อเลยค่ะว่าถ้า S Space Condo สร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะมี Facility อะไรให้เราได้ใช้งานกันบ้าง ที่นี่นะคะเขาเน้นความเป็น private ซะส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตึกนะคะก็จะมี co-working space แล้วก็ lobby นะคะ แยกใช้งานกันอย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ ส่วนกลางนะคะก็จัดให้มาแบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำหรือว่าสวนส่วนกลางค่ะส่วนระบบความปลอดภัยที่นี่นะคะ ก็ปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ เพราะเป็นแบบ สอง ชั้นนะคะ เข้าออกโครงการเนี่ยก็ใช้คีย์การ์ด Access แล้วก็ลิฟต์ล็อกชั้นด้วยค่ะ แถมยังมีพี่ๆรปภและก็กล้อง ซี ซี ที วี ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ และที่ S Space Condo นะคะ อยู่บนทำเลที่ดีเลยค่ะ อยู่ใจกลางบางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราหรือที่บางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งเป็นเมืองใหม่นะคะ ที่กำลังมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะคอนโดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับถนนบางนาตราดฝั่งขาออกค่ะ ใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรค่ะ เดินทางเข้าตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราได้สะดวกเลย ที่สำคัญเนี่ยคืออยู่ใกล้กับทางด่วนถึงสองสายเลยค่ะ ทั้งทางด่วนบูรพาวิถี แล้วก็ทางด่วนมอเตอร์เวย์สายเจ็ด จะเข้ากรุงเทพหรือจะไปชลบุรีก็ง่ายมากๆเลยค่ะ รอบๆโครงการนะคะ เป็นชุมชนเมืองที่มีความสะดวกครบเลย ใกล้ๆกันเนี้ยมีทั้ง Tops Market แล้วก็ห้างโลตัส นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโรงพยาบาลจุฬารัตน์ สิบเอ็ด รองรับเรื่องสุขภาพของเราด้วย ส่วนด้านการทำงานเนี่ยไม่ไกลกันจากคอนโดมีนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งเลยค่ะ จะไปทำงานหรือจะกลับบ้านก็สะดวก เหลือเวลาให้ใช้ชีวิตกันได้เต็มที่เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ S Space Condo ที่การมา Living in วันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่ง sales gallery นะคะ เขาก็เปิดทุกวันเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้เลยค่ะ แล้วครั้งหน้านะคะ การจะไป Living in ที่ไหนเนี่ย อย่าลืมกดติดตาม Channel Home Buyers กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้การไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย